สำหรับใครสนใจก็สั่งกับพี่พลได้ด้วยพี่
ได้ครับ
อ๋อโอเคแพงไหมพี่ล้ออะไรเนี้ย
อ่าชุดหนึ่งอยู่สามหมื่นหกครับ
สามหมื่นหกโอเคก็คือเพื่อนๆสามารถใส่โลโก้
ใช่
Honda แบบนี้ได้เลยนะทุกคนเออสวยดีสวยดีอ๋อนี่เลยทุกคนตรงนี้เป็นคาร์บอนตรงนี้จะเป็น Alcantara
paddle shift พวกนี้ครับเป็นคาร์บอนหมดเลย
อันนี้เพิ่งเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อกี้เลยถูกป่ะพี่เพิ่งใส่เพิ่งใส่เลยนะเพื่อนเนี่ย
ใช่เพิ่งทำเสร็จ ใช่ครับ
ตรงนี้ก็คือเขาจะเป็นก้านคาร์บอนนั้นเพื่อนตรง paddle shift ตรงนั้นเห็นไหมเนี่ย เห็นปะดูสวยดีนะ
ครับผมก็ใช้เวลาทำอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆ
อาทิตย์กว่าก็ได้แบบอย่างนี้ลงตัวเลยถูกไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมอนาคตเขาแต่งอีกไหมพี่เจ้าของ
ก็เดี๋ยวน่าจะมีเรื่อยๆครับยังเหลือพวกเครื่องเหลือท่อ
อ่าครับผม ครับผม step นี้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่พี่
ครับผม ตอนนี้อยู่ประมาณสี่แสนปลาย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปชมเจ้า Accord g10 นะนี่เลย เพิ่ง wrap สีมาเสร็จเลยเพื่อนเป็นสีเทาซาตินนะครับนี่แล้วก็จะตัดด้วย คลิปสีเหลืองนั้นเพื่อนเออเห็นปะ ดูไม่เหมือนใครแน่นอนนั้นเพื่อนเห็นปะ นี่เป็นไง ให้ดูลายล้อนิดนึงเนี่ย สำหรับใครชอบแนวนี้นะฝากกดไลค์ด้วยนะแนวก็จะแบบไปทางตรงยุโรปนิดนึงนั้นเพื่อนนะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยมาดูนะว่า Accord g10 คันนี้เจ้าของเขามาทำอะไรบ้างนั้นเพื่อนแล้วค่าใช้จ่าย step แบบนี้เลย ใช้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นั้นเพื่อนนี่ให้ดูรอบคัน ดูไม่เหมือนใครเดียวทุกคนเห็นปะตัวรถเป็นสีเทานะแล้วก็แบบพวก diff พวกประตูอะไรพวกนี้ก็จะเดินแบบตัดเส้นสีสีเหลืองอะทุกคนดูดิ เห็นปะตรง H ตรงเนี้ยทางเจ้าของรถเขาก็แบบ wrap สีเหลืองมาอันนี้คือเป็นตัว H Hybrid นั้นเพื่อนเห็นปะแต่เจ้าของเขาไปทำสีเหลือง diff ทุกอย่างก็คือเป็นแบบ เส้นสีเหลืองหมดเลยทุกคนดูดิเห็นปะ เออมันก็ดูแปลกตาดีนะเพื่อนอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้กันเลยเนาะว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างแล้วเบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับผมไป ไปครับทุกคนไปชมเจ้า Accord g10 กันเลยครับผมไปหาพี่พลเลยพี่พลสวัสดีคร
ๆสวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมาชม Accord ที่ธัญญาหน่อยครับพี่
ได้ครับ
อ่าคันนี้บอกเลยว่า แตกต่างแน่นอนเพื่อนเดี๋ยวพี่พลแนะนำนิดนึงคันนี้เป็น Accord g10 ตัวไหนพี่
ได้ครับตัวนี้เป็น Accord 1.5 Turbo ครับ
อ่าครับผม
จะเป็นตัวล่าสุดแล้วที่มี Honda Sensing ครับ
ครับผม ก็คือเราไม่ต้องไปใส่พวกตัดหมอกเพิ่มเลยถูกไหมพี่
ไม่ต้องแล้วครับ
อ่าครับผมเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนั้นเพื่อนว่าคันนี้รายละเอียดของแต่งทำอะไรบ้างเดี๋ยวพี่พลพาดูตั้งแต่ด้านหน้าหน่อยพี่
ทำหมดแล้ว ได้ครับก็หลักๆก็ด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้า Modulo แท้ครับ
อ่าครับ
อ่าแล้วก็ใส่กับตัวโลโก้ H ของ Hybrid
อ่าครับผม
อ่าแต่ด้วย โลโก้ Hybrid ปกติจะเป็นขอบฟ้า
อ่าใช่พี่
คันนี้ก็เป็น wrap เป็นเหลือง
อ๋อก็คือคันนี้ตัวรถเขา
อ่า
wrap สีมันด้วยแล้วก็ตัดสีเหลืองด้วยถูกไหมพี่
ใช่ครับ
เออมันก็ดูแปลกดีนะเพื่อน
อ่ะแล้วก็โลโก้ก็ wrap เป็น H ดำ
อ่าครับผมครับผม
อ่าคิ้วก็ wrap ดำ
ครับผม
แล้วก็มีลิ้น เอ็นเครอบคัน
ครับผม โอเคก็คือรอบคันจะเป็นคาร์บอน
ครับ
เอ็น เค ถูกไหมพี่
คาร์บอนเอ็น เค ครับแล้วก็ตัดด้วยเหลือง
ครับผม อ่าครับผมกระจังโมดูโลนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
กระจังโมดูโลโอเคอ่ะเพื่อนเรามาดูใกล้ๆนิดนึงเนี่ย อันนี้คือจะเป็น head ตัวไฮบริดนะเพื่อนแต่ว่าทางเจ้าของเขา wrap ตรงเนี้ยเป็นสีเหลืองนะแต่ว่าถ้าเกิดสังเกตดีๆก็คือข้างในตรงเนี้ยเขาจะเป็นอมฟ้าๆนะเพื่อนเห็นไหมนี่ประมาณนี้นะส่วนกระจังหน้าก็เป็นตัว Modulo นะครับแล้วก็จะเพิ่มเซ็นเซอร์ด้วยถูกไหมพี่
เซนเซอร์ใช่ครับ เป็นเซนเซอร์ แปด จุดครับ
อ๋อเซ็นเซอร์แปดจุดเลย
หน้าสี่ จุดหลัง สี่ จุดหัวจะเป็นแบบเรียบ
โอเคครับผม อ๋ออ๋อมันจะไม่นูนออกมาเนาะพี่เนาะ
ไม่นูนครับ ใช่
อ๋อนี่นี่นี่ก็คือมันจะเรียบไปกับกันชนนะเพื่อน
การทำงานก็จะเหมือนกับตัว Hybrid Tech
อ่าครับผม
แสดงผลขึ้นหน้าจอวิทยุเลย
โอเคครับผมนี่ด้านหน้าประมาณนี้แล้วก็จะมีลิ้นหน้าเป็นคาร์บอน เอ็น เค นั้นเพื่อน ประมาณนี้อันนี้ตัดหมอกเดิมรถอยู่แล้วนั้นเพื่อนถ้าตัว ล่าสุดก็คือเขาให้ตัดหมอกมาเลยแล้วก็จะมี sensing ให้มาเพิ่มนั้นเพื่อนนี่ชุดด้านหน้าประมาณนี้อ่ะต่อไปสีนิดนึงพี่พลคันนี้เขาเดิมสีอะไรอะพี่
ครับผม เดิมเป็นรถสีขาวครับ
อ่าครับ
ก็ไป wrap เป็นเทาซาตินครับ หรือว่าเป็นเทาแลมโบ
อ่าครับผม ครับผมอันนี้ wrap กับพี่บอยมาใช่ไหมพี่
ครับผม ใช่ครับ
สีสวยมากเลยนะเพื่อนมันจะเป็นสีเหมือนแบบอลูมิเนียมหน่อยๆนะเพื่อนเห็นป่ะเนี่ย
แต่ wrap เราก็เราก็ดิวกับพี่บอย
สีสวยมากเลยอ่ะ
เราก็ทำเรื่องส่งรถให้
อ่าครับผม อ๋อก็คือถ้าเกิดใครที่จะมา wrap ก็มาติดต่อพี่พลได้ถูกป่ะพี่
ใช่ครับ
อ๋อพี่พลก็จะเอารถส่งไปให้พี่บอยอีกทีนึงอ๋อ
ใช่เพราะว่าขั้นตอนในการ wrap อะทีนี้มันมีเรื่องของลิ้นของอะไรพวกเนี้ย
อ่าครับ
ที่มันมีต้อง wrap ก่อนแล้วค่อยติดตั้งทีหลังอะไรเงี้ยครับอ่า
อ่าครับ
เราก็จะ deal co กันกับพี่บอย
อ๋อโอเคโอเคก็คือคันนี้เขาจะ
ครับ
wrap สีมาแล้วนั่นเพื่อนแล้วเขาก็จะเดินเนี่ยตัดตรงเนี้ยเป็นสีเหลืองนะเพื่อน ซึ่ง ไม่เคยเห็นเลยนะเพื่อนเออแต่มันก็ดูแบบดูแตกต่างดูสวยลงตัวไปอีกแบบนะอ่ะต่อไปดูล้อนิดนึงพี่คันนี้ใส่ล้อตัวไหนนะพี่
ครับผม ล้อครับผมก็จะเป็นตัวล้อแม็กสิบเก้าครับ
อ่าครับผม
อ่าก็จะเป็นของอ่าที่นำเข้าจากจีน
อ่าครับ
นะครับเป็นโรงงานที่ผลิตล้อโดยเฉพาะ
ครับผม
นะครับ อ่า ล้อก็จะคล้ายๆกับพวกรถยุโรปอ่ะประมาณนี้
อ่าครับผมครับผม
ครับผม
อันนี้คือเป็นล้อ custom ถูกป่ะพี่
ล้อ custom ครับใช่
ล้อ custom
ก็เลือกขนาดแม็กได้เลือกออฟได้ อ่า เราก็เลือกมาให้สำหรับใกล้เคียงกับของของตัว
อ๋อครับผม
Accord แล้ว
อ่าครับผมก็
ครับผมแล้วก็ใส่โลโก้ของ Honda ไป
อ๋อคือโลโก้ฝาคือเป็นของ Honda เลยถูกไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
ครับผมอันนี้กว้างออฟยังไงอ่ะพี่
ตัวนี้ก็จะเป็นล้ออ่าขนาด สิบเก้า นิ้ว
อ่าครับ
นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ แปด นิ้วครึ่งครับ
อ่าครับผม
อ่า แล้วก็ยางก็จะเป็นมิชลิน
ครับผม
Pilot อ่า ตัวนี้ Pilot ห้า
หน้าท้ายเลยถูกไหมพี่
หน้าหลังเลยใช่ครับ
หน้าหลังเลยอ่ะทุกคนเรามาดูลายล้อไก่เนี่ย
อ่า
นานๆกว่าจะมาเจอนั้นเพื่อนเออแต่มันก็ดูสวยไปอีกแบบนะสำหรับใครสนใจก็สั่งกับพี่พลได้ดูพี่
ได้ครับ
อ๋อโอเคแพงไหมพี่ล้อลายเนี้ย
อ่า ชุดหนึ่งอยู่ สามหมื่นหกพัน ครับ
สามหมื่นหกโอเคก็คือเพื่อนๆสามารถใส่โลโก้
ใช่
Honda แบบนี้ได้เลยนะทุกคนเออสวยดีสวยดีมันจะคล้ายรถล้อล้อเดิมถูกไหมพี่ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่คล้ายๆ feel เดิมไม่ได้แบบไม่ได้ดูแต่งแบบซิ่งจ๋าอะไรเงี้ยครับอ่า
อ่าครับผมครับผมโอเคแล้วก็เบรกเปลี่ยนเพิ่มเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เป็นคาเยนเหลืองถูกไหมพี่อ่าคาเยนหน้าหลังเป็นสีเหลืองเลยนะเพื่อนก็คือเนี่ยตัวเบรกก็เป็นสีเหลืองนะแล้วก็จะเดินตัดขลิบตรงเนี้ยก็คือมันดูเข้ากันเลยเพื่อนและอย่างช่วงล่างคันนี้พี่พล
ทะเยนหน้าหลังใช่แล้วก็ปั๊มสีเหลือง ช่วงล่างจะเป็น Tein ครับ
เป็นเทอิน
ใช่ ก็จะเน้นใช้งานนุ่มนุ่มนิดนึง
ครับผมคันนี้ไม่ได้กะโหลดเตี้ยเลยเนาะพี่เนาะเจ้าของ
ใช่ครับเขาขอใช้งานก่อน step แรก
โอเคครับผมอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างกระจกข้างคาร์บอน เอ็น เค ถูกป่ะพี่
ใช่ครับแล้วก็ตัดเหลือง
โอเค แล้วก็จะตัดเหลืองตรงนี้เพื่อนเออมันก็ดูแบบดูแปลกดีนะเพื่อนด้านข้างก็จะเป็นลิ้นข้างคาร์บอนของ เอ็น เค นะแล้วก็จะตัดเส้นสีเหลืองเหมือนเดิมนะ ตัวมือเปิดประตูก็คาร์บอนถูกไหมพี่
คาร์บอนอันนี้เป็น wrap
อ๋อเป็น wrap
ใช่
อ๋อนี่คือ wrap เหรอ
wrap ครับ
อุ้ยแต่มันดูเหมือนคาร์บอนมากเลยนะเพื่อน
แล้วก็ตัดเหลืองมันเป็นสามเป็นเป็นหก
อ๋อแล้ว
ดี แล้ว
โอเคแล้วตรงนี้ก็จะตัดเหลืองแต่ก่อนมันจะเป็นพวก สี่ ดี ถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ตอนนี้เป็นหก ดีแล้ว
เออแต่แต่พอแบบมันเป็น หก ดี ทุกคนดูดิเห็นปะมันเหมือนคาร์บอนคาร์บอนจริงๆเลยโอเคหลังคาเขา wrap ดำมาเนาะพี่เนาะให้ตัดกับสีรถ
หลังคารับดำครับใช่
ครับผมแล้วก็จะมีครีบฉลามคาร์บอนนั้นเพื่อนเนี่ย จะเป็นครีบฉลามคาร์บอนนะครับโอเคอันนี้จะเป็นล้อด้านท้ายนะ นี่ มีเบรกไฟฟ้าพร้อมนะครับทุกคนโอเคอะอย่างท้ายคันนี้ทางเจ้าของเขาแต่งอะไรไปบ้างพี่
ด้านหลังก็จะเป็นสปอยเลอร์หลัง เอ็น เค
อ่าครับ
นะครับแล้วก็จะเป็น diff หลัง เอ็น เค เวอร์ชันหนึ่ง
อ่าครับ เวอร์ชั่นหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่เวอร์ชันหนึ่งจะไม่ต้องเปลี่ยนท่อครับจะอยู่แค่ตรงกลางอย่างเดียว
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
ครับผมแล้วก็ไฟท้าย
อ่ะเรามาไล่กันเลยเพื่อนมีไฟท้ายนะเพื่อนเป็น แอล อี ดี นะพี่เนาะ
ใช่ไฟท้ายจะเป็น Audi ครับเป็น วี สี่
อ๋อนี่ทรง Audi วี สี่ ถูกไหมพี่โอเคครับผมแล้วก็จะมี
ใช่ครับ
ducktail เป็นคาร์บอนนะครับทุกคนนี่ ประมาณนี้
แล้วก็ตัว H โลโก้ก็จะ wrap เหลืองเหมือนเดิม
โอเคประมาณนี้แล้วก็นี่กันชนท้ายเดิมนะพี่เนาะ
กันชนท้ายเดิมครับ
กันชนท้ายเดิมปลายท่อเดิมนั้นเพื่อนแล้วก็จะเป็น Diff เอ็น เค เวอร์ชันหนึ่งถูกป่ะพี่
ใช่ครับ
ก็คือเขาจะเป็นคาร์บอนนั้นเพื่อนแต่ว่าทางเจ้าของรถเขาก็จะ wrap ตรงเนี้ยตัดสีเหลืองนั้นเพื่อนเออพอมองไกลๆมันก็จะดูแบบประมาณเนี้ยทุกคนเห็นปะ เนี่ย พอดูไกลๆนะก็ดูแปลกตาไปดีนะอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในอ๋อมีมีฝาท้ายด้วยถูกไหมพี่
ใช่ฝาท้ายจะเป็นไฟฟ้าครับ
อ๋อจะมีฝาท้ายไฟฟ้า อ๋อโอเคโอเคประมาณนี้แล้วก็จะมีตัวปรับ camber ที่ล้อใส่ถูกไหมพี่
ปรับ camber ใช่ครับ
นี่ก็เป็นของ Hard Race นั้นเพื่อนโอเคแล้วก็จะมีกล้องเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในนิดนึงพี่ อันเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงนะว่าจะ มีอะไรบ้างนะครับ อย่างภายในมีอะไรบ้างอ่ะพี่พล
อ่าอันดับแรกก็จะเป็นพวงมาลัยครับเป็นคาร์บอนแล้วก็มือจับเป็น Alcantara
อ๋อนี่เลยทุกคนตรงนี้เป็นคาร์บอนตรงนี้จะเป็น Alcantara
paddle shift พวกนี้ครับเป็นคาร์บอนหมดเลย
อันนี้เพิ่งเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อกี้เลยถูกป่ะพี่เพิ่งใส่เพิ่งใส่เลยนะเพื่อนเนี่ย
ใช่เพิ่งทำเสร็จ ใช่ครับ
ตรงนี้ก็คือเขาจะเป็นก้านคาร์บอนนั้นเพื่อนตรง paddle shift ตรงนั้นเห็นไหมเนี่ย เห็นปะดูสวยดีนะ โอเคภายในน่าจะเป็นชุด ambient light ด้วยถูกไหมพี่
Ambient light ใช่ครับ
ชุด ambient light ด้วยแล้วก็
ตัวนี้เป็นเวอร์ชันสองแล้ว
ภายในก็จะเป็นคาร์บอนนะพี่เนาะเป็นคาร์บอน
คาร์บอนหมดเลยคันเกียร์สั้นถุงเกียร์ Alcantara
อ๋อนี่นะ ยกชุดเลยคันเกียร์สั้นถุงเกียร์ Alcantara ก็เป็นหัวคาร์บอนหมดเลยนั้นเพื่อนคอนโซลทุกอย่างเป็นคาร์บอนนะครับแผงตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนนั้นเพื่อนโอเค อันนี้คือเป็นสีรถเดิมนั้นเพื่อนเนี่ยสีรถเดิมจะเป็นสีขาวแบบนี้ นี่ โอเคแล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่พลคันนี้
อ่าก็อันนี้ step แรกนะครับที่ลูกค้าฝากเอาไว้ให้ทำให้ครับผมก็ใช้เวลาทำอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆ
อ่าครับผม อาทิตย์กว่าก็ได้แบบอย่างนี้ลงตัวเลยถูกไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมอนาคตเขาแต่งอะไรไหมพี่เจ้าของ
ก็เดี๋ยวน่าจะมีเรื่อยๆครับยังเหลือพวกเครื่องเหลือท่อ
อ่าครับผม ครับผม step นี้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่พี่
ครับผม ตอนนี้อยู่ประมาณสี่แสนปลายๆใช่ครับ
สี่แสนปลายๆ โอเคได้เลยพี่พลวันนี้ขอมานะครับครับสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
นี่นั้นเพื่อนวันนี้ก็พาทุกคนมาชม Accord g10 นะครับนี่เป็นไงสวยไหม มีไฟใต้ท้องรถด้วยนั้นเพื่อนเห็นปะ นี่คันนี้เป็น Accord ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะเพื่อนเพิ่ง wrap สีมากับพี่บอยเลยนะอ่ะผมให้ดูสีนิดนึงเนี่ย สีสวยมากเลยผมชอบมากเลยนะสีเนี้ยดูดิ แล้วก็ตัดเส้นสีเหลืองอะเออมันก็ดูแบบดูแปลกดีนะเพื่อนเห็นไหมกระจังหน้ามีเปลี่ยนนะโมดูโลเนาะลิ้นรอบคันคาร์บอนจะเป็นของ เอ็น เค นะครับพวกตัดหมอกพวกนี้ก็คือติดมากับรถอยู่แล้วนะเพื่อนเพราะว่าเป็นรถตัวล่าสุดนะเพื่อนอ่ะแล้วก็ให้ดูล้อนิดนึง ผมก็ไม่ค่อยเจอนะเพื่อนเนี่ย Accord ใส่ล้อเนี้ยเห็นว่าทรงก็จะแบบคล้ายๆแบบฝั่งยุโรปนิดนึงนะแล้วก็เบรก
ก่อนจะไปชมคลิปก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนจาก เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี ซื้อรถมือสองต้องนึกถึงสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
ก็จะมีเปลี่ยนนะเป็นของคาเยนนะครับทุกคนเห็นไหม มันก็ดูเข้ากันดีนะเบรกสีเหลืองมันก็จะตัดด้วยแบบคลิปสีเหลืองตรงนี้ทุกคนดูดิ เห็นปะ กระจกมองข้างก็เป็นคาร์บอนนะเดี๋ยวให้ดูท้ายดีกว่านิดนึงนี่ ชอบมากเลยไฟท้ายทรงออดี้นะเพื่อนเห็นปะ เนี่ย เอาเป็นว่าใครสนใจนะก็ลองเข้ากันมาดูได้นะเพื่อนที่ธัญญาออโต้นะครับประมาณนี้เนาะใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ก็เป็นว่าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมเยอะนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย